สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Timeline of War
Podcast Timeline of War ตอนพระยาตากที่เมืองระยอง จุดเริ่มต้นแห่งการรวบรวมอำนาจสู่การกู้ชาติ สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Timeline of War รายการที่จะพาเราย้อนรอยเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์การทหารและการสู้รบ วันนี้เราจะมาติดตามเส้นทางของเจ้าตาก หรือพระยาตาก ในช่วงเวลาสำคัญที่สุดช่วงหนึ่ง นั่นคือการตั้งหลักที่เมืองระยองในช่วงปลายปีพศ สองพันสามร้อยเก้า ถึงพศ สองพันสามร้อยสิบ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการรวบรวมอำนาจเพื่อกอบกู้ชาติไทย ภายหลังการล่มสลายของกรุงศรีอยุธยา การอพยพสู่ชายฝั่งตะวันออก ปลายเดือนมกราคมปีพศ สองพันสามร้อยเก้า หลังจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งใหญ่ เจ้าตากพร้อมด้วยผู้ติดตามที่รอดชีวิต ได้เคลื่อนทัพมุ่งหน้าลงสู่ชายฝั่งทะเลตะวันออก การตัดสินใจนี้คือการแสวงหาฐานที่มั่นแห่งใหม่ที่ปลอดภัยกว่า และมีศักยภาพในการระดมกำลังเพื่อต่อสู้กับพม่าต่อไป เมื่อกองทัพมาถึงบริเวณชานเมืองระยอง เจ้าเมืองระยองได้ออกมาต้อนรับ และเจรจาเพื่อร่วมเป็นพันธมิตร แต่นั่นเป็นเพียงฉากหน้าของบททดสอบสำคัญที่รอผู้นำหนุ่มผู้เปี่ยมด้วยไหวพริบผู้นี้อยู่ การวางรากฐานที่วัดลุ่มมหาชัยชุมพล วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พศ สองพันสามร้อยเก้า เจ้าตากได้นำทัพเข้าตั้งค่ายที่วัดลุ่มมหาชัยชุมพลในเมืองระยอง ที่นี่คือที่ที่พระองค์เริ่มวางโครงสร้างอำนาจอย่างเป็นระบบ มีการจัดระเบียบกำลังพล แต่งตั้งพระเชียงเงินเป็นพระไทยนาม และเลื่อนยศผู้ใต้บังคับบัญชาหลายคนจากขุนขึ้นเป็นหลวง การกระทำนี้มิได้เป็นเพียงการเสริมขวัญกำลังใจ แต่เป็นการสร้างระบบขุนนางและข้าราชการในกองทัพ ซึ่งภายหลังจะกลายเป็นรากฐานสำคัญในการปกครองของอาณาจักรสยามที่กำลังจะก่อตั้งขึ้นใหม่ บททดสอบที่ระยอง การแพลนลวง และการพิสูจน์ภาวะและผู้นำ เพียงสองวันต่อมาคือวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ความไว้วางใจก็ถูกหักหลัง มีข่าวจากคนในเมืองแจ้งว่า ขุนรามและหมื่นซ่อง สองขุนนางระยอง กำลังรวบรวมกำลังพลกว่า หนึ่งพันห้าร้อย นาย เตรียมโจมตีค่ายของเจ้าตากในคืนนั้นเอง เจ้าตากรู้ทันทีว่าตนถูกเจ้าเมืองระยองหลอกใช้ พระองค์สั่งจับเจ้าเมืองคุมขังไว้ทันที และจัดทัพเตรียมรับศึก โดยแบ่งกำลังให้หลวงชำนาญไพรสนและพระไทยน้ำคุมทหารสยาม ส่วนหลวงพิพิธวาทีและหลวงพิชัยอาสารับผิดชอบทหารจีน คืนนั้นการรบที่สะพานระยองก็เกิดขึ้นอย่างดุเดือด แต่ด้วยยุทธศาสตร์ที่เหนือกว่าของเจ้าตาก กองกำลังกบฏก็พ่ายแพ้แตกพ่ายจนต้องหนีไปตั้งหลักที่เมืองแกลง นี่คือชัยชนะครั้งแรกที่ระยอง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาดและแม่นยำในการตัดสินใจของพระองค์ ยุทธศาสตร์ขยายอำนาจและการทูต หลังจากชัยชนะ เจ้าตากเริ่มมองไปที่การยึดครองชายฝั่งตะวันออกทั้งหมด โดยมีเป้าหมายต่อไปคือเมืองจันทบุรี พระองค์ใช้วิธีการทูตก่อน โดยส่งผู้แทนไปเจรจากับพระยาจันทบุรี ซึ่งพระยาจันทบุรีแสงทำเป็นยอมสวามิภักดิ์แต่กลับบิดพลิ้วไม่มาตามนัด ในขณะที่ขุนรามและหมื่นซ่องที่หนีไปแกลงก็กลับมารวมกำลังและโจมตีระยองซ้ำอีกครั้งในช่วงปลายเดือนมีนาคม เจ้าตากนำทัพออกปราบปรามอย่างรวดเร็ว และคราวนี้ทั้งสองก็หนีไปพึ่งพระยาจันทบุรีอย่างถาวร เพื่อหาพันธมิตรในการต้านพม่าอย่างเป็นรูปธรรม เจ้าตากได้ส่งพระยาพิชัยราชาไปยังหาเตี้ยน เพื่อติดต่อกับหมักเถียนตื้อ ผู้นำชาวกวางตุ้งผู้ทรงอิทธิพล การส่งพระราชสารในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พศ สองพันสามร้อยเก้า ถือเป็นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์จีนสยามในยุคกรุงธนบุรี แม้ว่าพระยาพิชัยราชาจะเดินทางกลับมาถึงระยองในอีกกว่าปีต่อมาก็ตาม การปราบปรามและการขยายเขตแดน เดือนเมษายนปีพศ สองพันสามร้อยสิบ เจ้าตากได้ขยายอำนาจไปทางเหนือ โดยการปราบปรามนายทองอยู่นกเล็ก หัวหน้าโจรสลัดที่ปล้นเรือสินค้าในเขตชลบุรี เมื่อนายทองอยู่ยอมจำนน เจ้าตากได้แต่งตั้งให้เขาเป็นพระยาอนุราชบุรีศรีมหาสมุทรเจ้าเมืองชลบุรี การกระทำนี้เป็นการผนวกดินแดนและสร้างอำนาจทางการปกครองบนชายฝั่งตะวันออกให้มั่นคง และแล้ววันประวัติศาสตร์ก็มาถึงในวันที่ เจ็ด เมษายน พศ สองพันสามร้อยสิบ กรุงศรีอยุธยาก็แตกพ่ายแก่พม่าอย่างสิ้นเชิง ขณะนั้นอำนาจของเจ้าตากได้ขยายครอบคลุมตั้งแต่ชลบุรีจนถึงระยอง ระยองจึงเป็นศูนย์กลางอำนาจชั่วคราว ก่อนที่พระองค์จะมุ่งหน้าสู่จันทบุรี และเริ่มต้นภารกิจอันยิ่งใหญ่ในการกอบกู้แผ่นดิน บทสรุป เหตุการณ์ที่เมืองระยองในช่วงปี พศ สองพันสามร้อยเก้า ถึง พศ สองพันสามร้อยสิบ จึงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ จากการเป็นเพียงผู้นำกองกำลังเล็กๆที่รอดชีวิต สู่การเป็นผู้ก่อตั้งขั้วอำนาจใหม่ โดยความกล้าหาญ ความเฉลียวฉลาด และวิสัยทัศน์ทางการเมืองที่เด็ดขาด เมืองระยองจึงเป็นเหมือนห้องเรียนและฐานบัญชาการแรกที่นำไปสู่การสถาปนากรุงธนบุรีในเวลาต่อมา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ใน Timeline of War ตอนต่อไป